วายหนึ่งตัวคุณผู้ชม คูณสามมาอีกเจ็ดร้อยยี่สิบบาท สวยสวย วายสองตัวมาอีก สามพันสองร้อยห้าสิบบาท สวยสวยจังหวะนี้ไหลไหมโอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับก็อยู่กับสล็อตมาจองเวย์สองนะครับของค่ายสล็อต pg เช่นเคยนะครับสำหรับเกมยอดฮิตเกมยอดนิยมเกมเกมนี้นั่นเองครับคุณผู้ชม อ่าสำหรับในวันนี้นะครับผมนะครับก็ได้ทำการดูสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตมานะครับอัตราชนะอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ซึ่งถือว่าเป็น rate ที่น่าเล่นแล้วก็น่าลงทุนสุดๆไปเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเผื่อต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับโอเคครับคุณผู้ชม สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถแอดมาได้ที่ แอท ศูนย์ แปด สี่ ดับเบิลยู จี เอช คิว คิว ได้เลยนะครับ อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูเกมกันดีกว่านะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็พกทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า สูตรนะครับหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตจะสามารถทำกำไรให้ผมในคลิปนี้ได้หรือเปล่านะครับโอเคครับอ๋อคุณผู้ชมผมเกือบลืมนะครับคลิปนี้มีกิจกรรมนะครับให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับที่สำคัญมีเงินรางวัลด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะประกาศกติกานะครับประมาณช่วงกลางๆคลิปนะครับถึงท้ายๆคลิปนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเกมกันดีกว่าคุณผู้ชมจังหวะนี้สามร้อยบาทนะครับคูณสามโอ้โหยังไม่เข้านะครับเปลี่ยนไปที่สามร้อยสิบห้าบาทจังหวะนี้สามสิบบาท วาย หนึ่งตัวคูณสองมาอีกสี่สิบห้าบาทคุณผู้ชมคูณสามมาอีกหกสิบบาทนะครับ คูณห้าโอ้โหเปลี่ยนไปที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทครับคุณผู้ชม อ่ะจังหวะนี้สิบห้าบาทคูณสองว่ายังไงโอ้โหคูณสองยังไม่มานะครับโอ้โหคุณผู้ชม ไปเรื่อยๆครับจังหวะนี้ห้าสิบบาทคูณสองโอ้โหเปลี่ยนไปที่ห้าสิบบาทเท่านั้นคุณผู้ชม จังหวะนี้เจ็ดบาทห้าสิบตังค์มีวายมาหนึ่งตัวมาอีกสามสิบบาทคุณผู้ชมคูณสามปิดโอ้โหคูณสามไม่มาอีกแล้วปิดไปที่สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์นะครับโอ้โหมาแค่คูณหนึ่งคูณสองแบบนี้ก็ไม่ไหวครับผมไม่ไหวจังหวะนี้ยี่สิบห้าบาทวายหนึ่งตัวมาอีกสามสิบบาทคุณผู้ชมมาอีกยี่สิบสองบาทห้าสิบตังค์วายหนึ่งตัวมาอีกเจ็ดร้อยห้าสิบบาทสวยๆนะครับจังหวะนี้มาอีกห้าร้อยบาทวายหนึ่งตัวมาอีกหนึ่งร้อยสิบสองบาทห้าสิบตังค์คุณผู้ชมโอ้โห ถือว่าสวยงามอยู่คุณผู้ชมได้อยู่นะครับ อ่ะเป็น big win นะครับหรือว่าเงินรางวัลก้อนโตนะครับที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กับอีก สี่สิบ บาทครับคุณผู้ชมโอเคถือว่าสวยงามสุดๆไปเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีกำไรมาแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม อ่าพอมีกำไรมาก็ปั่นแบบชิวๆนะครับปั่นไปเรื่อยๆนะครับสบายใจครับคุณผู้ชม อ่ะไปครับผม ยังไม่เข้านะคุณผู้ชม โอ้ไม่เข้าอีกแล้วนะครับยังไงเอ่ย มาไหมมาไหมโอ้โหจังหวะนี้ห้าสิบบาทคุณผู้ชมคูณสองโอ้โหปิดไปที่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชม ลุยกันต่อนะครับจังหวะนี้ห้าบาท วาย หนึ่งตัวคูณสองมาอีกหนึ่งร้อยสิบบาท วาย หนึ่งตัวเช่นกันคูณสามมาอีกเจ็ดร้อยยี่สิบบาทสวยๆคุณผู้ชมคูณห้ามาอีกห้าสิบบาท วาย หนึ่งตัวนะครับมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคุณผู้ชมไหลไหมมาอีกสามสิบเจ็ดบาทนะครับโอ้โหไม่ไหลด้วยคุณผู้ชมน่าเสียดายมากๆนะครับอ่ะเป็น big win หรือว่ารางวัลก้อนโตที่ หนึ่งพัน กับอีกเจ็ดสิบสองบาทนะครับ หนึ่งพัน กับอีกเจ็ดสิบสองบาทคุณผู้ชมโอ้โหถือว่าสวยงามมากๆนะครับมีกำไรมาเพิ่มอีกแล้วคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาพูดกติกานะครับกิจกรรมที่ให้คุณผู้ชมนะครับร่วมสนุกกันนะครับนั่นก็คือให้คุณผู้ชมนะครับตอบว่าตัวอักษรสองขีดนะครับมีทั้งหมด กี่ตัวนะครับในคลิปนี้นะครับตัวอักษรสองขีดก็คือเนี่ยครับสองขีดล่างสองขีดบนนะครับอ่ะย้ำอีกครั้งนะครับให้คุณผู้ชมนะครับตอบว่าตัวอักษรสองขีดนะครับที่เป็นขีดล่างกับขีดบนนะครับมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับสามารถตอบคำถามได้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับหรือว่าจะตอบในไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ครับผมสำหรับรางวัลนะครับก็คือ True Wallet นะครับหนึ่งร้อยบาทห้ารางวัลนั่นเองครับย้ำอีกครั้งนะครับ True Wallet หนึ่งร้อยบาทห้ารางวัลนะครับผมจะจับรางวัลนะครับ โดยการสุ่มนะครับมีผู้โชคดีห้าท่านนะครับจับโดยการสุ่มนะครับทุกคนนะครับมีสิทธิ์เท่ากันนะครับตอบช้าตอบเร็วนะครับผมจะประกาศผู้โชคดีนะครับในคลิปหน้านะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะมีการย้ำกติกาอีกครั้งนะครับช่วงท้ายคลิปนะครับคุณผู้ชมอ่ะลุยกันต่อนะครับจังหวะนี้ห้าร้อยสี่สิบบาท วาย หนึ่งตัวคุณผู้ชมมาอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทโอ้โหสวยๆจังหวะนี้ วาย สองตัวมาอีกเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นโอ้โหเบามากอ่าโอเคคุณผู้ชม ปิดไปที่เท่าไหร่เออตอนนี้เป็น big win นะครับ อ่ะเป็น big win ที่ สองพันหนึ่งร้อย กับอีกห้าบาทนะครับ สองพันหนึ่งร้อยห้า บาทนะครับเงินรางวัลก้อนโตของเราคุณผู้ชมถือว่าสวยงามสุดๆไปเลยนะครับอาจังหวะนี้แปดสิบบาทคุณผู้ชม วาย หนึ่งตัวโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยนะครับ อ่ะลุยกันต่อคุณผู้ชม อ่ะจังหวะนี้เราได้ลุ้นเข้า free game นะครับผมมาไหมมาไหมมาไหมโอ้โหยังไม่เข้าคุณผู้ชมน่าเสียดายมากๆเลยนะครับ อ่ะลุยกันต่อคุณผู้ชม อือหือน่าเสียดายจริงๆครับน่าสวยจริงๆเมื่อกี้นี้อ่ะจังหวะนี้วายหนึ่งตัวคุณผู้ชมยังไงโอ้โหไม่ไหลนะครับปิดไปที่หกสิบบาทเท่านั้นคุณผู้ชม อ่ะตอนนี้ก็ปั่นไปครับผมเรื่อยๆครับตอนนี้มีกำไรมาพอสมควรแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่ะไป อือหือ ยังไม่เข้าคุณผู้ชมตอนนี้โอ้โห scatter โอ้โหตอนนี้ถือว่าเริ่มเงียบแล้วนะครับคุณผู้ชมยังไงเอ่ย อือยังไม่เข้าเลยนะครับคุณผู้ชม ไปครับผมไปเรื่อยๆโอ้โหจังหวะนี้สามสิบบาทวายหนึ่งตัวมาอีกสามร้อยหกสิบบาทคุณผู้ชมคูณสามโอ้โหคูณสามได้ไหลอีกแล้วนะครับปีไปที่สามร้อยเก้าสิบบาทคุณผู้ชม อาจังหวะนี้ยี่สิบบาทนะครับคูณสองโอ้โหปีไปที่ ยี่สิบบาทเท่านั้นคุณผู้ชมตอนนี้ถือว่าเริ่มเงียบแล้วนะครับ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย คุณผู้ชมเงียบจริงๆนะครับตอนนี้ยังไม่มาเลยนะครับคุณผู้ชมยังไม่เข้าเลยครับผมอาจจะวันนี้สามสิบบาทคูณสองโอ้โหก็ยังไม่ไหลคุณผู้ชมเกิดอะไรครับเอ่อเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยอาจจะวันนี้หกสิบบาทคูณสองมาอีกสองร้อยบาท วาย หนึ่งตัวคุณผู้ชมคูณสามมาอีกเจ็ดร้อยยี่สิบบาทสวยสวย วาย สองตัวมาอีก สามพันสองร้อยห้าสิบบาทสวยสวยจังหวะนี้ไหลไหมโอ้โห น่าเสียดายมากๆนะครับแต่ว่าก็สวยสุดๆไปเลยคุณผู้ชม อ่ะปิดไปที่เท่าไหร่เอ่ยเป็นรางวัลก้อนโตหรือว่า big win นะครับอ่ะสุดท้ายเป็น mega win นะครับที่ สี่พันสองร้อย กับอีกสามสิบบาทนั่นเองครับคุณผู้ชมโอเค ครับย้ำกติกาอีกครั้งนะครับให้คุณผู้ชมนะครับตอบว่าตัวอักษรสองขีดมีทั้งหมดกี่ตัวในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถตอบคำถามได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับหรือว่าตอบในไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับสำหรับเงินรางวัลก็คือ True Wallet นะครับหนึ่งร้อยบาทห้ารางวัลนะครับจับรางวัลผู้โชคดีโดยการสุ่มนะครับย้ำอีกครั้งนะครับมีห้ารางวัลนะครับตอบช้าตอบเร็วมีสิทธิ์เท่ากันนะครับประกาศรางวัลในคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็จะประมาณเท่านี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับใครอยากเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถแอดมาได้ที่ แอท ศูนย์ แปด สี่ ดับเบิลยู จี เอช คิว คิว ได้เลยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ